และนี่เราก็จะเข้ามาด้านในนะครับผม นี่ก็จะเป็น เหล่ารถซุปเปอร์คาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถเล็กรถใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ในสวนนงนุชนะฮะที่ชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้านในกันนะครับผม สุดยอดไหมครับผม